สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเบญญาภาอินโต ครูผู้สอนคนพิการ สกรระดับอำเภอสามชุก นางสาวรวิวรรณวงศ์มณี ครูวิทยาฐานะชำนาญการ สกรระดับอำเภอสามชุก รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สกรระดับอำเภอสามชุก อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญทางประวัติศาสตร์มากมาย ซึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่โด่งดังเป็นที่รู้จักเชิงอนุรักษ์นั่นก็คือตลาดสามชุกร้อยปี ซึ่งเป็นตลาดเก่าแก่และได้รับรางวัลจากยูเนสโกทางด้านการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรม นับได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยว คนไทยและชาวต่างชาติให้ความนิยมมาเยี่ยมชมวิถีชีวิตของชุมชนชาวตลาดร้อยปีกันอย่างมากมาย
สามชุกตลาดร้อยปี นอกจากจะขึ้นชื่อในเรื่องวัฒนธรรมและวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมแล้ว ยังขึ้นชื่อในเรื่องของฝาก ซึ่งจะมีขนมไทยโบราณ อาหารคาว อาหารหวาน ที่หาทานยาก จึงทำให้ตลาดมีเอกลักษณ์ เป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวและชาวต่างชาติเป็นอย่างมาก ถ้าใครยังไม่เคยมา ลองมาเที่ยวตลาดสามชุกกันนะคะ ค่ะ และในลำดับต่อไปขอสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสกรระดับอำเภอสามชุกประจำจังหวัดสุพรรณบุรีกันนะคะ
งานการเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนอำเภอสามชุก จัดกิจกรรมสัปดาห์แห่งการเรียนรู้ เนื่องในวันคล้ายวันพ่อแห่งชาติ วันชาติไทยและวันดินโลก ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุดเคลื่อนที่ สัปดาห์แห่งการเรียนรู้ เนื่องในวันคล้ายวันพ่อแห่งชาติ
การค่ะ
ทำหนังสือเล่มจิ๋วมินิบุ๊ก เก้าคำสอนพ่อ พระบรมราโชวาทในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า กิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลกะเสียวกิจกรรมประกอบด้วยอาสาชวนทำสื่อเพื่อน้อง
เดี่ยว
อาสาชวนสนุกกับน้องผ่านหน้ากากแฟนซี และพี่เล่าน้องฟังนิทานแสนสนุกจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน
วันที่ยี่สิบสี่ธันวาคม
บ้านหนังสือชุมชน ณ บ้านหนังสือชุมชน บ้านห้วยมะขาม หมู่เจ็ด ตำบลหนองสะเดา อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้องสมุดประชาชนอำเภอสามชุก จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน เนื่องในสัปดาห์สร้างสุข เพื่อมอบเป็นของขวัญวันปีใหม่ อ่านสร้างสุข สนุกรับโชค
จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุด
วันที่ยี่สิบหกธันวาคม
สมุดเคลื่อนที่ เพื่อส่งเสริมการอ่านเนื่องในสัปดาห์สร้างสุข เพื่อมอบเป็นของขวัญวันปีใหม่ ณ ห้องประชุมรวงข้าว เทศบาลตำบลสามชุก อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี ห้องสมุดประชาชนอำเภอสามชุก จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน เนื่องในสัปดาห์สร้างสุข เพื่อมอบเป็นของขวัญวันปีใหม่ อ่านสร้างสุข สนุกรับโชค วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริการตะกร้าความรู้การตะกร้าความรู้และส่งมอบให้กับครูสกรระดับตำบลทั้งเจ็ดตำบล
จัดบริ
เพื่อนำไปบริการส่งเสริมการอ่าน วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน อ่านสร้างสุข สนุกรับโชค ห้องสมุดประชาชนอำเภอสามชุก ร่วมกับครูผู้สอนคนพิการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และยังจัดกิจกรรมสายใยรักคนพิการ กินเลี้ยงเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมกับนักเรียนนักศึกษาพิการ
งานการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง
สกร.ระดับอำเภอสามชุก ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดำเนินการจัดกิจกรรม Learn to Earn สร้างงานสร้างอาชีพเพิ่มทักษะทางเทคโนโลยี งานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามลำดับ ครู กศน.ตำบลและครูผู้สอนคนพิการดำเนินการจัดการเรียนการสอนให้กับนักศึกษา วันที่ สี่ ธันวาคม จัดกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาสายสามัญภาคเรียนที่สอง ณ สกร.ระดับอำเภอสามชุก งานตามนโยบายและงานอื่นๆ เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ
อื่น
จิตอาสาพัฒนา เข้ารับรางวัลคนพิการต้นแบบ กิจกรรมวันพ่อแห่งชาติ เข้าร่วมประชุมผู้บริหารและข้าราชการ เข้าร่วมโครงการบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วน เข้าร่วมจัดแสดงผลงานสินค้าแฮนด์เมด ดำเนินการประชุมประจำเดือนธันวาคม เข้าร่วมโครงการสถานศึกษาปลอดยาเสพติด
ดิฉันนางสาวเบญญาภา อินโต ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ